สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูต้นนี้กันนะครับ เป็นต้นที่เราทดลองดูแล้วก็มีการแตกดอกที่เยอะเหมือนกันครับ แต่มันแปลกตรงที่ว่าทำไมต้นนี้ดอกเขา ติดดีมากไม่ร่วงเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ต้นต้นนี้เป็นยังไงบ้างทำไม ดอกออกดีแล้ว ไม่มีการร่วงของดอกเลย เพราะอะไรเนี่ย
ต้นนี้เราจะพ่นฮอร์โมน ให้ดอกมันติด ดีครับ
พ่นกี่วันเราเราพ่นกี่วัน ไม่มีเลยเนาะไม่มีดอกที่ร่วงเลย ยอดทำไมต้นนี้ออกดอกดีแล้วทำไมไม่มี ดอกไม่มีร่วงเลย เพราะอะไรเนี่ย
เพราะเราพ่นฮอร์โมนครับ
อืม
เพราะฮอร์โมนเราพ่นทุกวันตั้งแต่เริ่ม ออกเป็นตาปูมา เราก็เริ่มพ่นฮอร์โมนมาทุกวันเลย
อืม
ดอกมันเลยติดดีมันก็ออกดีครับ
อืม
สมบูรณ์ดอกสมบูรณ์ไม่มีร่วงเลยครับ
ไม่มีร่วงเลยเนาะ
ครับเต็มคอ
เออ นี่การการทำทุเรียนอินทรีย์นะครับ อันนี้ต้อง ผู้เชี่ยวชาญสองคน อันนี้ทำมา ได้ หนึ่งรอบแล้ว แล้วรากเป็นยังไงบ้าง เราคุมโคนรากเป็นยังไงบ้าง ที่เราทดลองการคุมโคน
ราก รากก็เดินดีครับ รากเดินดีมากเลยรากที่เราคุมโคนอันนี้เราคุมโดยยาครับ รากมันจะเดินดี
เคยยอดเคยทำเคมีมาใช่ไหม
เคยทานเคมีมาครับ
เป็นยังไงบ้างตอนทำเคมี
ก็ต่างกันครับ ทำเคมีเขาไม่คุมโคนแต่รากมันไม่ค่อยเหมือนของเราของเราคุมโคนแล้วรากมันเดินดีครับตอนสมบูรณ์ใบก็โอเคครับ
อืม
ดอกก็ออกดีครับ
ใบต่างกันเยอะไหม
ต่างต่างกันเยอะ
มันต่างกันยังไงบ้างการทำอินทรีย์กับทำเคมี เราต้นรากแล้วก็ดอกใบ
ทำเคมีใบของเขาก็ ทำเคมีเวลาดอกไม่ออกใบมันจะ ร่วงใบไม่ค่อยดีเหมือนของเราของเราใบมันไม่ร่วงไม่เหลือง ใบมันยังอยู่ดีครับ มันเป็นใบเดิมใบแก่
อืม อืม แล้วต้นเป็นยังไงบ้างลำต้น
ลำต้นก็สภาพลำต้นก็ดีครับ ต้นมันไม่โทรม
อืม แล้วรากอ่ะรากก็ดีใช่ไหม
รากก็ดีครับเดินทุกมุมเลยครับราก
อืม พอลองทำแบบนี้แล้วอยากจะไปทำแบบเดิมได้อีกไหม
ไปไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะทำไมถึง ทำกลับไปทำแบบเดิมไม่ได้แล้วอ่ะ
ก็เราทำเป็นซีเราไม่อันตรายถึงสุขภาพของเราเราพ่นแค่ฮอร์โมนครับ พ่นน้ำหนักเราทุกอย่าง ถ้าไปทำเคมีมันอันตรายถึงสุขภาพของ
อืม
บางทีทีละเดือนนี่ป่วยไปหลายรอบ ท้องเสียท้องอืด
อืม
ครับ
แล้วปริมาณการติดดอกเป็นไง
ของเราก็ โอเคได้อยู่ครับ ไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนของเขาแต่ก็ประมาณเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
พอได้ครับ
อืม เดี๋ยวเราก็ดูกันต่อนะว่า ตอนนี้ช่อดอกมีประมาณเท่าไหร่นะ
ก็ ตอนนี้ประมาณแปดสิบห้าต่อเราครับ
แปดสิบห้าช่อดอก คาดว่าจะได้สักกี่ลูก
ก็ตอนเราถ้าเราเอาเยอะก็เอาไปไม่ได้เพราะตอนมัน อย่างเด็กอยู่ประมาณสามสิบกว่าลูก
อืม ตอนนี้ได้สามสิบกว่าลูกนะครับ เดี๋ยวลอง ติดตามกันดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ